มาแล้ว เป็นแถวเป็นแถว ดูแลกันไปตามอัตภาพ วันนี้รวมกันเยอะเลยแต่อาหารก็อาจจะน้อยนิดนึง สู้กันไปครับอย่ากวนกันดิ แบ่งปันกันไปนะครับคนเราก็มีบ้างดีบ้างชั่วบ้าง บางครั้งก็พลั้งพลาดบ้างแต่อันไหนที่ทำได้ ก็ทำครับอันไหนที่แบ่งปันได้ก็จะ พยายามแบ่งปัน นะครับ อันไหนที่ไม่เจตนาพลั้งพลาดไปก็ เมื่อรู้ตัวก็ปรับปรุงตัวเอานะครับ อันไหนที่พอแบ่งปันได้ก็แบ่งปันนะครับ ร่วมแบ่งปันกันนะครับเพื่อจะได้ละความโลภ ความเห็นแก่ตัวเนาะนะครับ เท่าที่ทำได้ครับ นะครับอาจจะไม่ใช่สิ่งของเงินทองมากค่า มูลค่ามากมายก็เป็นแค่แค่เศษอาหาร นะครับถึงมันไม่มีค่าสำหรับมนุษย์แต่มันมีค่าสำหรับสัตว์หมาจรจัดแบบนี้นะครับ เป็นเพื่อนกันครับ ดูแลกันไปรับบุญรับกุศลทุกท่านครับ